I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเรา Nap
นะ
แน็ก Channel ค่ะ
Channel ค่ะ นัตตี้ค่ะ
อังอังค่ะ
เพลงค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดมทรกรุงเทพนะคะ
นี่นะคะเราไม่ได้มาทำ challenge กันเหมือน อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองนะคะ แต่วันนี้เรามาเป็นพันธมิตรกันกับนักนัด <laughs> แล้วก็เราแล้วก็มีอังด้วย จะมาช่วยกันช้อปปิ้งค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยงบของเราก็จะมีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เราจะมาช็อปของกินกันนะคะ ในที่ตลาดเอ่อมทรกรุงเทพของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะซื้ออะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
เอาละค่ะ ร้านแรกนะคะ เราจะมาซื้อทาโกยากิกัน เอากี่ลูกดีจะกินไหมสองหกลูกเนาะคนละสองลูก
ลูกละห้าบาทนะคะทุกคนมีมีร้านข้างๆด้วยไปซื้อซีซูชิกัน
นี่ค่ะชิ้นละห้าบาท
ประมาณบ่ายๆไปดูซูชิกันดีกว่า
นี่ค่ะ
แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ เรามาพามาดู นี่น่ากินดู อันนี้เป็นชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะคะ
เราจะมาซื้อไก่กัน
อันนี้ไก่ป๊อปนะทุกคน ไก่ป๊อปถ้วยละแค่ยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีพวกไก่ค่ะ มีวิงแซบ มีไก่ไม่มีกระดูก แล้วก็เอ่อเป็นรสหม่าล่าก็มีนะคะทุกคน ซื้ออะไรมาคะ
ไก่วิงแซ่บค่ะ
ไปไหนอ่ะ ไก่ไม่มีกระดูก ไก่วิงแซบไม่มีกระดูกนะคะ สองชิ้นยี่สิบจ้า
ซอสมีให้เลือกหลายซอสเลยจ้า
ของทอดค่ะ น่ากิน เหมือนจะเป็นเมนูใหม่นะคะเพราะว่าทุกทีเรามาไม่เคยเห็น
เอาซูชิทอดสี่สี่ชิ้น
ร้านนี้น่าจะเปิด อันนี้เคฟโรนะคะ ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นค่ะ อร่อยด้วย เอาอะไรดี เอาโอริโอค่ะ ใส่ ชิ้นละสิบบาททุกคนร้านนี้อร่อยมาก กินทุกวันพุธเลย มีสี่คนด้วยกินทั้งวัน โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อเป็นวาฟเฟิลนะคะ วาฟเฟิล วาฟเฟิลค่ะหนึ่งไส้ยี่สิบห้าบาทใส่สองไส้สามสิบบาทค่ะเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยเพิ่งเคยเห็น วันนี้ไม่ใช่ร้านเปิดใหม่ เอาเป็นข้าวโพดกับค่ะเราก็สั่งเป็นเอ่อไส้ข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวนะคะสองไส้ก็สามสิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกเกด
ครับผมนี่แหละครับ
ไส้เยอะมาก
ครับผม ลูกเกดได้ทำออกไปแล้วนะครับผม
ลูกเกดเดินทางมา
น่ากินมาก
ใช่ครับผม
แล้ว
เลย
อันนี้มะพร้าว
เขามีหลายไส้มากเลยนะคะ มีลูกเกดมะพร้าวฝอยทอง
อันเนี้ย ใช่ใช่
มีไส้รวมด้วยค่ะ แล้วก็มีเผือก มีข้าวโพด มีลูกเกด อันนี้ก็มีวาฟเฟิลเป็นไส้กรอกด้วยราคาสิบห้าบาท ไม้ละสิบห้านะคะ อันนี้มาสั่งอะไรนะ
ฝั่งหมี่ซั่ว
เออหมี่ซั่วกับข้าวผัดมันเป็นผสมกันอ่าสามสิบบาท ถ้าสั่งอย่างเดียวอ่ะมันยี่สิบห้าบาท แล้วเราอ่ะมีสามสิบบาทพอดีเราก็เลยสั่งผสมไปนะคะ ทุกที่เขาจะมีเยอะกว่านี้แต่วันนี้มา แค่นี้
เรามาสาย
เออเรามาสั่ง ของเขาหมดแล้ว ไปจ้าหมดแล้วจ้าร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง
ค่ะ เอาละค่ะนี่คือทั้งหมดที่เราได้มานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีอะไรบ้าง
ก็มีไก่ทอดวิงแซ่บนะคะยี่สิบบาทค่ะเดี๋ยวชิมเลยนะ อืม หิวมาก
ไม่อันนี้คือชิม ไม่ได้หิว
อ๋อ
ก็คือรสชาติเนี่ยเหมือน เค เอฟ ซี เลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นไก่ไม่มีกระดูกอ๋อก็ชิ้นละสิบบาท มามทรกรุงเทพก็ต้องซื้อนะ อร่อยมาก ต่อไปก็
ต่อไปอันนี้คืออะไรนะ ชูชีทอด ร้านมาใหม่ ยังไม่เคยลองกินเหมือนกัน
เดี๋ยวลองชิม
เป็นไงคะ
ไม่
ยัง
ไม่ มันก็อร่อยอ่ะ แป้งข้างนอกเป็นเหมือนอ่าชีสบอลอ่ะ แต่ข้างในมันคือชูชี มันก็ก็อร่อย
ก็ผ่านไหม
ก็โอเค
ก็ผ่าน อ่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะอีกหนึ่งเมนูทุกคนรู้จักค่ะทาโกยากิค่ะ ลูกละห้าบาท เราไม่รู้ว่าอันไหนคือลูกอะไรนะ เราจะลองชิม ลูกนี้ละกัน แอบขออนุญาตกินครึ่งคำนะ เพราะว่ามันใหญ่
อืม
เนี่ย ก็อร่อยแต่ติดอย่างเดียวมันมันดูเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ มันก็เลยแบบ
ไม่เพราะมันในนี่ไงสาหร่ายมันอบไง
อืมอ่ามันสาหร่ายโอเคก็โอเคก็ผ่านนะ อร่อย หิว
หิว
ต่อไปแล้วค่ะ
สรุปผ่านเลยหิว
ต่อไป
ต่อไปอะไร อ่ะเดี๋ยวฉันฉันกินอันนี้แล้วกัน
อืม
อันนี้เป็นเคฟนะคะชิ้นละสิบบาท บาทก่อน อุ้ย อันนี้คือถูกมากเลยนะเคฟใช่ไหมสิบบาทเอง
ใช่ใช่ถูกมาก
โอ้โห มัน
อันนี้อร่อย เราชอบร้านนี้เรากินบ่อยมาก ต้องต้องต้องไปตำนะคะร้านนี้ กินไหมชิมไหมเธอชิมอันนี้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะเธอชิม
อืม
อันนี้เป็นวาฟเฟิล
อันนี้ก็เป็นวัฟเฟิลเนาะ
ร้านใหม่
เดี๋ยวให้ดูไส้ข้างใน นี่ เป็นไส้มะพร้าวกับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดแต่ขอฉีกชิมเนาะคำมันใหญ่ ร้อนๆจากเตา ชิ้นละสามสิบบาทเองถูกมาก
ไม่ชิ้นละชิ้นละยี่สิบห้าแต่เราสั่งสองไส้มันเป็นสามสิบบาท
ใช่
แป้งนุ่มหอมแล้วก็ไส้เยอะมากอร่อยอันนี้ผ่านคุ้ม ใครกินจุต้องซื้อค่ะ
อันสุดท้าย
อันนี้เดี๋ยวข้าว เร็วเธอเธอกินอีกฝั่งหนึ่งฉันกินอีกฝั่งหนึ่ง แบ่งกันกิน
โอเค เดือดเยอะแล้วนะ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหมี่หมี่ซั่วเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมี่ซั่วมันจะขายช่วงแบบเทศกาลตรุษจีนอ่ะจะขายเยอะมาก
แต่เส้นมันใหญ่มากเลยนะ
มันหรือว่าหมี่เหลือง
หมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว
สักอย่างหนึ่งอะค่ะเดี๋ยวเราชิม
อันนี้
อันอันนี้ข้าวผัดธรรมดาค่ะ
นะ
อย่างละยี่สิบห้าสองอย่าง
แต่อันเนี้ยมันจะมักจะเห็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะใช่ตรุษจีนอ่ะจะขายกันเยอะมาก
ใช่ใช่
ข้าวผัดก็ ก็อร่อยอยู่นะคะออกเค็มๆหวานๆก็
ไม่ต้อง
แต่ว่า
ก็ก็มันคือข้าวผัดอะค่ะทุกคน
แต่ถ้าเขาวอร์มอยู่ตลอดเวลามันน่าจะโอเคกว่านี้เนาะอันนี้มันดูจืดชืด
รสชาติข้าวผัด
ใช่ใช่
ไป แต่ก็โอเคให้
มันไม่ร้อนแล้วไง
มัน
ผ่าน
มันน่าจะสักพัก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตลาดมทรเราเนี่ยมีของกินเยอะมากเลย
อืม
ก็ยังไงก็ใครที่ผ่านมาแถวนางลิ้นจี่นะคะหรือถนนตลาดพลูเนี่ยตลาดสวนพลูนะคะก็แวะมาซื้อของได้นะคะที่ตลาดมทรกรุงเทพเขาไม่ได้จำกัดซื้อเฉพาะนักศึกษาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เขาเขาเปิด
คนข้างนอกก็เข้ามาได้ยังไงก็ ลองมาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะต่อไปคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันก็อย่าลืมติดตามชมนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดอะไรกิจกรรมกับของเราออก
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องตัดออก